ท่านผู้ชมดูพร้อมกัน โอ้โห perfect มัน perfect ที่สุดแล้ว ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับผมว่าเกมอะไรอีกอะเปิดคลิปอยู่ <laughs> Gas Simulator เนี่ยนะครับผมหรือว่าลุงเหม็น Station เนี่ยนะครับแม่งเป็นเกมที่แบบต่อให้เรามีลูกน้องเยอะแค่ไหนนะแม่งก็โคตรจะวุ่นวายเลยท่านผู้ชมแม่งยังเหนื่อยฮะ ที่ขอบ่นนิดหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวให้ลูกน้องไปทำอะไรก่อนอะทำความสะอาดนะครับตอนนี้มีเครื่องเก็บเงินทำความสะอาดนะครับแล้วก็ไปซ่อมโอเคแบ่งกระจายงานลูกน้องไปนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG นะครับตอนนี้ part ที่เท่าไหร่วะ <laughs> part ที่7มันวุ่นวายซะผมจำอะไรไม่ได้เลยระหว่างที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปเนี่ยผมก็พยายามเล่นแล้วก็พยายามผ่าน quest ต่างๆเนี่ยนะครับผมจะได้เอามาอัปเดตคุณผู้ชมได้นะครับว่าเอ้ยตอนนี้ถึงไหนแล้วอะไรยังไงนะครับแต่ด้วยความที่ quest มันเยอะนะครับผมนี่ผมทำไปเห็นว่าบริการลูกค้าจะครบแล้วแล้วก็เดี๋ยวได้ทิป เดี๋ยวเราจะต้องไปเติมน้ำมันเองนะครับการเติมน้ำมันเองเนี่ยมันง่ายแล้วมันก็มีโอกาสได้ทิปสูงกว่านะครับงานอื่นๆว่างั้นเถอะนะครับผมเดี๋ยวล้างก่อนนะล้างรถมีได้ทิปปะวะ ไปขับโดนอะไรกันมาครับเนี่ยทำไมมันยับเยินยู่ยี่ได้ขนาดนั้นล่ะคุณผู้ชมยังไม่สะอาดอย่างเงี้ยโอเคเรียบร้อยเฮ้ยแต่ว่าล้างรถมันไม่ได้ทิปว่ะคุณผู้ชมเท่ากับ quest เราจะไม่เสร็จนะครับโอ้ยลูกค้าปั๊มน้ำมันว่ะเดี๋ยวไปที่ปั๊มน้ำมันกันก่อนนี่เราต้องได้ทิปจากตรงนี้ต้องกดให้เป๊ะ สวยทิปมาทิปมา quest จะได้เสร็จ โอ้ยไม่ได้ ลุงเหม็นมันขาดไปหน่อยเดียวเองเมื่อกี้ โอ้โหไอเด็กเป็ดที่ไหนมันมาฉีดอีกแล้วเนี่ย วันนี้เราจะต้องทาสีร้านกันหน่อยนะคุณผู้ชมอุ๊ยรถติดเนินรถติดเนินรถติดเนินเดี๋ยวไปหาลูบี้ก่อนลูบี้ลูดี้สักอย่างหนึ่งรถติดเนินรถติดเนินอ้าวแล้วรถไปไหนเนี่ยโอเคอยู่นี่ กด F เพื่อขับโอเค เดี๋ยวไปเอาทรายออกนิดนึงนะครับ บืนฟู มาเอาทรายออกให้แล้วจ้า เอาทรายออกให้แล้วจ้า ฟืบยกทรายออกโอเคกลับบ้านได้แล้วที่หลังยังโง่ขับมาติดทรายอีกนะ <laughs> มันลำบากคนอื่นเข้า โอเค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 เดี๋ยวเราจอดแถวนี้ก็ได้มั้งโอเค เฮ้ยมีอะไรให้ทำอีกเยอะเลยคุณผู้ชมเกมนี้แม่งเป็นเกมแห่งความวุ่นวายจริงๆนะโอ้โหแล้วดูดิกำแพงผมเลอะเทอะไปหมดเลยผมตั้งใจว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีร้านกันนะครับแล้วผมพยายามจะทำ quest ให้เสร็จนะวันนี้นะเราจะได้ไปเลื่อนขั้นนะครับผมเป็น ปั๊มเลเวลที่สูงกว่านี้นะครับถ้าเลเวลสูงกว่านี้เนี่ยเราก็จะสามารถอัปเกรดโกดัง อัปเกรดปั๊มน้ำมันส่วนต่างๆได้นะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาหน่อยเอาหน่อย ขวา ได้เลยสวยครับมีคันไหนจอดอีกไหมคันไหนจอดอีกไหมคันนี้จอดก็โดนอีกครับอุ้ยอันนี้ยากว่ะแต่ไม่ยากเกินความสามารถเราหรอกปิม เอ้ยเอาดี ไม่ได้ไม่ได้ พี่นี่ลูกชายของจอมโจรลูแปงพี่ไม่อยากจะโม้ ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้อุ้ยเลย อันนี้เดียว อุ้ยได้เหรอโอ้ยคิดนึกว่าไม่ได้ <laughs> ไอปิมมันงัดหมดสต็อกเลยละกัน แค่นั้นแหละอุ้ยมีของหลายอย่างที่เราจะต้องเติมของเราหมดนะครับน้ำหมดนะครับแล้วก็นี่ที่ล้างนี่ก็หมดนะครับพวกของ car care หมวกก็หมดนะครับแล้วก็แว่นพอมีอยู่นะครับนี่ไอศครีมมีหนังสือพิมพ์มีใส่ยัดไปนะครับเดี๋ยวอันดับแรกต้องซื้อน้ำก่อน น้ำเราพยายามซื้อเนี่ยนะครับผมที่มันเป็นสี เขียวๆนะครับน้องๆบอกว่าซื้อสีเขียวเนี่ยมันกำลังลดราคาแล้วพี่ปิมจะได้กำไรเยอะขึ้นนะโอเคเราสั่งเลยโอเค คือมันสั่งเยอะไม่ได้ครับบางทีเนี่ยนะครับผมโกดังเราเนี่ยมันไม่รองรับนะครับมันไม่เพียงพอว่ากันเถอะนะครับ เดี๋ยวผมพยายาม หาทิปจากลูกค้าก่อนนะครับผมตอนนี้เหลือนิดเดียวไม่เยอะมากเพราะว่า quest อื่นมันเสร็จหมดแล้วนะครับผมตอนนี้เหลือแต่ quest ทิปแล้วนะครับขอทิปหน่อยขอทิปหน่อยละกัน ลูกค้ามาล้างรถจริงๆล้างรถเนี่ยมันน่าจะได้ทิปด้วยนะ ถูกไหม เพราะว่าเราเนี่ยบริการด้วย ชิบหายแล้ว คุณลูกค้ารอแป๊บนึงครับแม่งกูต้องลงไปเจอกับจระเข้อีกแล้วแต่ว่าผมแอบมาเล่นเองเนี่ยผมรู้แล้วนะว่าไอ้ขยะเนี่ยเราเอาไปทำอะไร จริงๆแล้วขยะเนี่ยนะครับผมเราก็แค่ กูไม่กลัวมึงหรอก ตีปลาอัดหน้าจระเข้ครับคุณผู้ชม กูปลาอัดหน้ามึงแล้วขยะมันจะหายไปเปรียบเสมือนกับเราให้อาหารจระเข้ โอเคขยะหมดยังเดี๋ยวเราดูตรงนี้ได้โอ้ยังไม่หมด ยังไม่หมดยังไม่หมดหรือหมดแล้วถ้าผมเข้าไปใกล้มันมันจะกัดผมไหมคุณผู้ชมผมอยากรู้จังเลยว่ะ ผมเข้าไปใกล้มันจะกัดปะ เชื่อไม่กัดวะ นี่ป้อนต่อหน้าเลยเฮ้ยมันไม่กัดผมว่าคุณผู้ชมดูดิ คือยังไงอะ ว้า เหี้ยตกใจหมดเลย อ๋อมันแค่ขู่ครับ แล้วเราจะเอาขยะตรงนั้นยังไงอะ พี่เคเอาขยะมาให้ครับ นี่โอเค ขยับมาขยับมาเร็วๆป้อนต่อหน้าป้อนต่อหน้าโอเคน่าจะเรียบร้อยแล้วแรงดันเราปกติแล้วนะครับจริงๆเราสามารถอัพได้อีกแต่มันจะต้องใช้เวลาคือเราจะต้องอัพปั๊มน้ำมันให้มันแบบใหญ่กว่านี้อ่ะคุณผู้ชมนึกภาพออกใช่ไหมคือตอนนี้เนี่ยปั๊มน้ำมันเราเนี่ยนะครับผมเลเวลต่ำไปเฮ้ยแคชเชียร์ไปไหนแม่งเฮ้ยแคชเชียร์ไปพักครับ ไอ้เหม็นมันทำเองดีทำแคชเชียร์ก็ดีเพราะว่าแคชเชียร์เนี่ยได้ทิปนะครับ มานี่ไงได้ทิปมาเลยมาอีกพี่มาอีกมาอีกผมทำเองอ่ะผมเองทั้งหมดอ่ะมานี่เลยหลบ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 เติมน้ำมันด้วย ทำทุกอย่างให้มันได้ทิปเราจะได้ผ่าน quest กันคุณผู้ชม มา ได้ทิปมารัวๆรัวๆเลยมาเลียงเลียงเลื่อยเลื่อยมาเลียงเลียงแฮ่รู้จักกันอยู่แล้วเพลงนี้ เหลือเยอะมากโอเคขอบคุณมากครับคุณลูกค้าครับเฮ้ยไม่มีไอติมหรอ โอ้พี่หมวดแม่งเรื่องมากด้วยแต่ของน่าจะมาส่งแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปดูนะครับผม ของมาส่งแล้วนะครับเราจะได้เอาของมาเติมในร้านได้นะคุณผู้ชมพวกน้ำพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้เราหมดอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวรอก่อนนะครับผมเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวผมเอาของลงร้านนิดนึงครับพี่สักครู่ครับเนี่ยโกดังเรามันยังเล็กไปคุณผู้ชมถ้าโกดังเรามันใหญ่กว่านี้เนี่ยเราสามารถสั่งของมาสต็อกได้เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเรียบร้อยหมดยังโอ้ยสั่งมาเยอะว่ะไอปิมรอบนี้มาสั่งมาเยอะโอเคเรียบร้อยขอบคุณมากครับพี่เจอกันครับพี่ขอบคุณมากครับล้างรถหน่อยล้างรถหน่อยจะได้จบนะครับผมลูกค้ามารอนานแล้วและลุงเหม็นมันไม่เคยทำให้พลาดอยู่แล้วฮะเท่าที่ผมล้างเนี่ยมันไม่ต้องล้างสะอาดเอี่ยมนะคุณผู้ชมแค่แบบ ให้มันแบบ ประมาณนี้ได้แต่ผมไม่ได้ทิปมา ไอเหม็นมันอยากได้ทิปแค่นั้นแหละ มา ไม่มีอะไรจะทำไรจะโอ๊ะ เกือบแล้วกูมัวแต่โม้ ขอบคุณมากครับ Good job ขอบคุณมากครับ น้ำมันเหลือ300กว่าลิตรได้อยู่เติมได้อีกนะครับ เดี๋ยวค่อยสั่งน้ำมันเพิ่มครับผมตอนนี้มันอย่างโฟลเลยทำงานถ้าผ่าน quest นี้เนี่ยผมตั้งใจเดี๋ยวเราจะไปทาสีร้านใหม่กันนะครับผมเดี๋ยวขอผ่านก่อนนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมสั่งน้ำมันนิดนึงแล้วกันจัดหาน้ำมันเราเต็มเอาเท่านี้ สั่งซื้อโอเคน้ำมันเนี่ยต้องดูตลอดนะครับผมเดี๋ยวหมดไปเนี่ยลูกค้าจะต้องมานั่งรอนานเอ้ยไม่ต้อง เราของใส่โกดังแล้วลืมเนี่ยเขาบ่นว่าไม่มีน้ำเนี่ยคุณลูกค้าเอามาใส่แล้วคุณลูกค้ามาดูก่อน คุณลูกค้าน้ำเพียบเลยโอ้ยเราเสียลูกค้าไปแล้วครับคุณผู้ชมโอเคนี่ใส่เต็มแล้วโอเคเหลือ car care กับหมวกอ๋อนี่ไงหมวกผมซื้อมาแล้ว มาครับเดี๋ยวสั่งพวกของ car care นะครับแล้วก็ มีอะไรที่เราซื้อเพิ่มได้อีกเดี๋ยวเราจะซื้อให้เต็มร้านนะวันนี้ Good job จัดส่งหน่อยครับสินค้าจะเป็นหมวกนะเอ้ยหมวกเราซื้อแล้วนี่หว่า car care เดิบ เราซื้อแต่ของลดราคา ตามที่คุณผู้ชมได้คอมเมนต์บอกมาโอ้ยบุหรี่ โอ้ ลูกค้าผมอยากจะเผาปอดนะแต่ผมไม่มีบุหรี่คอยให้บริการพูดแล้วมันก็เศร้าใจ ลูกค้าขอโทษด้วยครับผมเดี๋ยวจะรีบสั่งบุหรี่ให้ครับแต่ว่าต้องรอของมาส่งก่อนนะเนี่ยผมอยากจะอัพเนี่ยแต่ว่าเลเวลสถานีผมมันต่ำเกินไปเนี่ยตอนนี้นะครับ เราต้องรีบอัพเลเวลสถานีครับผม โอ้ยคนนี้ซื้อหนังสือพิมพ์เยอะเว้ยติดตามข่าวสารบ้านเมืองเหรอพี่หรือว่าติดตามข่าวบิตคอยครับพี่ขอบคุณมากครับพี่เจอกันครับพี่หนวด หนวดเฟี้ยวเชียวขาวโพลนนะครับพ่อหนุ่มเซนต้า มาเลยมาเลยคุณลูกค้ามาเลยครับลุงเหม็นยินดีต้อนรับครับผมเข้าปั๊มลุงเหม็นเนี่ยนะครับผมมีของทุกอย่างให้เลือกใช้นะครับอุ้ยพายุมาว่ะ ชิบหายแล้วพายุมาว่ะ พายุมาอีกแล้ว หลังจากพายุหายไปเนี่ยเราต้องคอยทำความสะอาดร้านรวมถึง ต้องคอยเอาน้องลูดี้เนี่ยออกมาเพื่อที่จะเคลียร์พื้นที่อะไรโอ้โห คุณลูกค้าครับก้มต่ำครับก้มต่ำ สักครู่ครับ พายุทะเลทรายหนักมากครับ นี่ต้องคิดเงินไปด้วยแล้วก็กั้นหายใจไปด้วยนะครับคุณลูกค้า อ้าวชิบหายกูไม่ได้ทิปแล้วเวละ โอ้ขอโทษนะคุณลูกค้าครับมึงก็ได้ของฟรีมึงยังมาบ่นอีกไอ้เปรตเอ้ย ก็ผมมัวแต่หายใจไม่ออก ก็ต้องมีลวนกันบ้างป้า เรียบร้อยขอบคุณมากครับมีรถที่จัดส่งมีรถมาส่งของที่โกดังว่ะ ลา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  เดี๋ยวผมสั่ง ขยะมาเก็บก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสั่งให้คนงานมาทำงานแทนสักแป๊บหนึ่งนะครับผมมาตรงเครื่องคิดเงินแคชเชียร์เดี๋ยวจ่ายเงินก่อนเครื่องคิดเงินแคชเชียร์ให้เขามาทำแคชเชียร์มาช่วยก่อนแป๊บหนึ่งนะครับน้ำมันมาส่งแล้วใจเย็นๆมึงจะบีบแตรทำไมเนี่ยโอ้โหเหลือจะเชื่อแค่ไม่กี่นาทีนะมึงรอกันไม่ได้ที่มึงรอไอ้ลุงเป็ดมา8 ปีมึงยังรอกันได้เลยเหลือเชื่อว่ะจริงๆไม่อยากรอโดนบังคับให้รอ แป๊บหนึ่งนะครับคุณลูกค้ารอก่อนนะสำหรับลูกค้าที่ล้างรถนะครับ สักครู่ครับสักครู่โอ้โหตอนนี้เละเทะไปหมดเลยว่ะ บอกเขาให้ขอบคุณมากครับ บอกเขาให้อุ้ยไม่พอดีว่ะโอ้เสร็จอย่างนี้คือเสร็จเลยอย่างนี้คือเสร็จเลย และไอ้ปิมมันลูกช่างแงะด้วย แค่นั้นแหละแค่2จึกพอว่ะโทษที ต้องหาเกมมันให้เจอก่อน เฮ้ยได้ว่ะ แค่นั้นแหละพี่มืออาชีพไอ้น้อง จริงๆอันง่ายนี่ไม่อยากจะไอ้นี่เลยนะมัน ได้น้อยครับอันง่ายอ่ะ เอ้า ชิบหายละ มัวแต่โม้รอบนี้ไขไม่ได้นี่มึงง่ายจริงไหมเนี่ยยากไอ้ยากๆเนี่ยมันคุ้มหน่อย หุ้ยเงินเรามี 3,000 แล้วหรอ ลุงเหม็นจะรวยเกินไปอัพเป้าชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเวอร์ไอ้หนุ่ม ได้ละ นิดหนึ่ง ไม่มีอะไรมันจะยากเกินความสามารถไอ้เหม็นหรอกว่ะ เอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลยพอหาเงินจากตรงนี้ได้เอาใหญ่เลยนะเหม็น ใครมันอยากเป็นคนไม่ดีวะถูกปะ แต่ที่มันต้องทำเนี่ยเพราะว่าสังคมมันบีบบังคับเรา แค่นั้นแหละ รวยรวยรวยอันนี้เอาไปยังเอาไปแล้วเพิ่งลงเลยแล้วบั๊กด้วยโดนกูอีก คืองัดหมดนะครับตอนนี้หิวเงิน แค่นั้นแหละอะไรวะเนี่ย เชี่ยอะไรวะนั่นอ่ะ <laughs> โอเคคิดเงินอยู่นะครับโอ้โหแย่ละแย่ละเดี๋ยวลูกค้าจะไม่เข้านะครับผมเฮ้ยมึงหยุดพักผ่อนแล้วมาช่วยงานกันหน่อยดิเริ่มงานทำความสะอาดเริ่มงานแล้วมึงก็ไปซ่อมซะแค่นั้นแหละช่วยทำมาหากินหน่อยเว้ยไม่ไหวเนี่ยทำคนเดียวนะเป็นเจ้าของปั๊มนะเว้ย ให้เกียรติกันบ้างนี่ลุงเหม็นเองเด็กๆมา เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ซ่อมรถเนี่ยมันมีของอะไรที่ต้องเติมนะครับผมเราต้องเติมของด้วยนะตรงนี้เนี่ยผมพลาดมาหลายทีแล้วนะครับโหดูดิของหมดเลยเชื่อ ล้อยังมีอยู่กระจกเชี่ยกระจกก็หมดเปดละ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  จัดส่งชิ้นส่วน ลดรอยขีดข่วนเอามา5กระจก5หัวเทียน5พอใส่ไหม โอเคเดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อนว้ายว้ายว้ายอย่าชนขอโทษครับเชิญครับเชิญครับพี่เชิญครับโอ้ถือว่าไปได้ดีครับ part นี้เนี่ยมากันเรื่อยๆนะครับเหมือนกับเราเริ่มแบบว่าค่อนข้างที่จะ turn pro ใช้คำนั้นดีกว่านะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเงินเราก็เหลือแบบโอ้โหคือเหลือจัดๆเราสามารถซื้อนั่นซื้อนี่มาเติมได้ตลอดนะครับเฮ้ยบุหรี่โอ้ยลืมสั่งบุหรี่ให้ลูกค้า เอ้ยป่านนี้ลูกค้ากูปอดขาวหมดแล้ว นี่เรากำลังจะทำให้ลูกค้าสุขภาพดีเหรอปิมไม่ได้นะ ลูกค้าผมต้องการการเผาปอดนะครับ ความจุโกดังไม่พอ โอเคสั่งได้อยู่เชิญครับคุณลูกค้าอย่าเพิ่งสูบบุหรี่กันนะตอนนี้ โอเคขายหมดหนังสือพิมพ์นะครับไหนดูซิว่าในร้านเราสามารถซื้ออะไรที่จะมาตกแต่งได้อีกเงินจะได้ไหลๆฟูๆเนี่ยเลเวล5เนี่ยเราจะสามารถขายนู่นขายนี่ได้มากกว่าเดิมของ car care มาแล้วนี่ลืมใส่เลย โอเค แค่นั้นแหละไอเหม็นมันใส่จนเต็ม แค่นั้นมีอะไรใส่ได้อีกครับคุณสมบัติเฮ้ยเดี๋ยวเราไปที่อื่นๆนี่อื่นๆคืออะไรวะคุณผู้ชม อ๋อนี่ไงเราสามารถซื้อเพิ่มได้อันนี้ต้องเลเวล5นะถึงจะปลดล็อกได้อีกนะครับที่จอดรถเราไปดูในส่วนของห้องน้ำห้องน้ำซื้อได้แล้วนะ เพิ่มส้วมหน่อย ไม่เข้าใจเหรอคนขี้ใจลอยคนคอยใจจะขาดอะ นี่ คันนี้แหละ3หัวจ่าย แค่นั้นอันนี้คืออะไรอะตู้จ่ายน้ำมันแล้วมีตู้จ่ายน้ำมันด้วยเหรอไม่เห็นรู้เลยแล้วไม่เห็นมีให้ซื้อเลยตู้จ่ายน้ำมันไม่น่าใช่นี่จะบักอ๋ออันนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบ station คอยรับทัวร์จีนนะครับผมเฮ้ยเท่ากับแทบจะเปิด achievement ของเกม Gas Simulator แทบจะหมดแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมเท่าที่ผมเห็นนะ มันแทบจะหมดแล้วอะครับแทบจะครบทุกอย่างแล้วปะหรือผมคิดไปเองวะเนี่ยตอนเนี้ยผมแทบจะปลดล็อกทุกอย่างแล้วนะเหลือแค่ตกแต่งปั๊มให้ดูดีจ้างคนงานเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยผมก็แทบไม่ต้องทำอะไรแล้วปะก็ให้คนงานเป็นคนทำและเราคอยบริหารจัดการนั่งหลวมๆอยู่แบบอยู่บนเก้าอี้แบบลายหนังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันอารมณ์นั้นใช่ไหมแป๊บนึงนะครับ มาสักครู่ครับเชิญครับพี่เชิญครับคันต่อไปได้เข้ามาครับพี่เชิญครับเชิญครับเชิญครับขอบคุณมากครับพี่เดินทางดีๆนะพี่นะเดินทางกลับบ้านดีๆนะครับคันใหม่เข้ามาเลยครับเชิญครับพี่เชิญเลยเชิญเลยครับพี่ตรงมาเลยพี่ตรงครับตรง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 พอ ไหนดูซิมีอะไรมาส่งน่าจะเป็นพวกเครื่องดื่มไหมพี่ โอเคครับหมดแล้วขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวผมไปเติมเครื่องดื่มก่อนลูกค้าปั๊มน้ำมันมาว่ะจริงๆอะผมไม่ค่อยอยากทำเลยไอ้ car care นะผมรู้สึกว่าทำแล้วมันไม่คุ้มแต่มันได้เงินเยอะนะแต่มันเสียเวลานะครับผมซึ่งเวลาของเรามีค่ามากรอคำสั่งจากลูกค้า ไม่ได้ไม่ได้ มา น้ำมันผมจะหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้อง สั่งน้ำมันเพิ่มอีกแต่ผมว่าเอาไอ้แคชเชียร์ออกดีกว่าเพราะผมต้องทำ quest ได้ทิปไง เพราะว่าตรงแคชเชียร์เนี่ยได้ทิปเยอะนะครับผมมึงชื่ออะไรเนี่ยอ๋อเป็นผู้หญิงนะเราจะเปลี่ยนเขาไปทำอะไรอ่ะซ่อมรถแคชเชียร์ทำความสะอาดมันก็มีอยู่แค่นี้อ่ะปั๊มน้ำมันก็ได้อ่ะเจ๊เดี๋ยวผมทำเองตรงนี้ปะ มันก็มีหน้าที่อยู่แค่นี้แหละอุ้ยหมวกขายดีว่ะพี่เอาหมวกไปทำอะไรอ่ะอ๋อโอเค อายใช่ไหมอ่ะหรือว่าแบบรู้สึกว่าไม่ชอบทรงนี้ใช่ไหมพี่หรือไงก็เลยเปลี่ยนใช่ไหมโอเคตามนั้นพี่ ผมว่าผมมาเน้นตรงนี้ดีกว่าเน้นแคชเชียร์เพราะว่าแคชเชียร์เนี่ยได้ทิปเยอะแล้วก็ได้ทิปง่ายกว่า แค่แบบ ใจเย็นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยได้ทิปแน่ๆนะครับก็ปล่อยให้นั่นเติมน้ำมันไป มาเลยมาเลยมาเลย87แล้วใกล้ผ่านแล้ว เฮ้ยดูตกแต่งหน่อยดิตกแต่งในร่มอ๋ออันนี้เป็นที่แขวนโอเคของตกแต่งต่างๆครับคุณผู้ชมครับก็ไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่เอาไว้ก่อนเดี๋ยวดูกลางแจ้งนี่มีอะไรให้เราตกแต่งอีกนะครับนี่คืออะไรให้ผมซื้ออะไรอ่ะซื้อ แล้วมีอะไรให้ซื้ออีกซื้อ ธงด้านหน้าอ๋อเป็นธงอ๋อเนี่ยธงนี่ไงธงอ๋อธง ซื้อให้หมดซื้อให้หมด เพราะเงินตอนนี้เนี่ยเงินเราเริ่มจะฟูแล้วนะครับผมโดยเราไม่ต้องกู้เงินด้วยซ้ำนะครับ เพิ่มเก้าอี้หน่อยเผื่อลูกค้าอยากจะนั่งนะครับผมอ๋อ gas station มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ เอาหมดเอาหมดไอเหม็นมันเอาหมด ซื้อหมดซื้อทุกอย่างครับซื้อทุกอย่างครับอ๋อมีถังน้ำแข็งอยู่หลังร้านด้วยว่ะเฟี้ยวเฟี้ยว เอาหมดเอาหมดครับตอนนี้เงินเริ่มฟูมีอะไรไหม ซื้อธงไหม นี่เป็นการปลดล็อกทุกอย่างภายในเกมนะคุณผู้ชมดูดิเรากำลังจะปลดล็อกทุกอย่างครับ อ๋อนี่เป็นธงเอาไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาตกแต่งทีเดียวนี่ก่อนเอาลูกค้าก่อนเอาให้ quest ผ่านก่อนนะครับ เรียบร้อยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเชิญครับเชิญครับคุณผู้หญิงครับเชิญครับผมมาได้เลยมาได้เลยครับคุณลูกค้าเชิญด้านในเลยเฮ้ยทำไมช่วงนี้ทัวร์จีนไม่ค่อยลงร้านเลยวะทัวร์จีนมานี่คือ quest ผมผ่านแน่ๆนะขอบคุณมากครับเจ๊ขอบคุณมากครับด้านหน้าเชิญเลยครับด้านในครับผมลุงเหม็นรอให้บริการอยู่ครับผม มาเลยครับมาเลยครับ เอาทิปหน่อยเอาทิปหน่อย quest จะได้ผ่านนะครับขอบคุณมากครับเจ๊ เดี๋ยวเราต้องสั่งหมวกกันเนี่ยคุณผู้ชมหมวกหมด car care ของ car care หมดน้ำอ่ะน้ำมีให้เติมอยู่โอเคเติมให้แน่นขนมไม่มีแล้วหนังสือพิมพ์เนี่ยใกล้หมดแล้วนะครับผมคนที่นี่อ่ะบุหรี่บุหรี่มาแล้วโอเคดูดกันให้ปอดสั่นไปเลยครับผมปอดไม่สั่นอย่าหยุดดูดครับใครหยุดดูดกูตีปากฮะ <laughs> ของตกแต่งภายนอกนี่ปลดจะหมดอยู่แล้วลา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 นี่ซื้อไปธงครับธง ตอนนี้เงินเหลือ 2,000 ซื้อไปก็ดูเงินด้วยนะปิม ปลดล็อกครับปลดล็อกครับ นี่ถ้าปลดล็อกทุกอย่างเลยเนี่ย วันนี้เอาให้ครบเลยปิม โอเค เหลือเงินไว้อัพร้านบ้างนะมึงโอ้ยแม่งเก้าอี้จะเยอะเลยขนาดนั้นครับ ตกแต่งตกแต่งครับตกแต่งร้านครับให้ร้านดูดีถ้าร้านดูดีเนี่ยลูกค้าที่ไหนก็อยากจะเข้าล่าสุดเลยกูปลูกต้นไม้แล้วครับเป็นไงล่ะ เหลือจัดเงินมันเหลือจัด ได้ต้นหนึ่งมาโอเครู้เรื่องกลางแจ้ง ตกแต่งร้านให้มันดูดีครับผม ชุดปิกนิกก็มาโอ้โหเงินจะหมดแล้วอ่ะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเหลือ 1,200 เองอุ้ยมาแล้วลูกค้าเต็มเลย มาเลยครับผมกำลังถวิลหาลูกค้าอยู่เลยที่โต๊ะแคชเชียร์ มาเลยครับคุณลูกค้ามาเลยครับ มาเลยครับโอ้โหซื้อเยอะมากคุณลูกค้าเอาไปทำอะไรครับเนี่ยเปิด car care ลูกค้าซื้อเยอะเลยขนาดนั้นนะขอบคุณมากครับเชิญเลยครับเจ๊ มาเลยจ้าเรื่อยเรื่อยมาเรียงเรียงมาเลยครับมาเลยครับเชิญครับ มา โอ้ยเพียบอุ้ยเกือบหล่นเกือบ โอเค โอเคขอบคุณมากครับไม่ต้องมาทำมือโอเคเจ๊จะไปไหนก็ไปเร็วๆผมรีบลูกค้าผมเยอะนะผมไม่มีเวลามานั่งอ้อยช่อยกับเจ๊นะมัวแต่จีบลุงเหม็นอยู่นั่นนะลุงเหม็นแกมีเมียมีลูกแล้ว จบเลยแม่งมัวแต่พูด เซ็ง เสียลูกค้าไปหนึ่งคนใจเย็นๆเจ๊ ได้แดกฟรียังมาบ่นดิกูตบเหี่ยวหลานน่องเนาะ โอเคแวน เรียบร้อยครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับปั๊มน้ำมันเติมกันอยู่ครบโอ้ยเลยแค่สี่อีกแค่สี่เท่านั้นและลุงเหม็นจะผ่าน quest ที่ลุงเหม็นรอมันนาน แว่นตาเนี่ยเดี๋ยวสั่งหมวกกับแว่นตา โอเค สั่งหมวกมาก่อนสั่งทีละอย่างโอ้ ในที่สุดทัวร์จีนที่เรารักก็มาอุดหนุนลุงเหม็นซักกันทีแค่นั้นแหละตะเกียนในเก่าไหมคะ อ้าวเจ๊ไปไหนอ๋อไปเข้าห้องน้ำเหรอมาเลยครับมาเลยวู้ยินดีต้อนรับเสมอแหละลูกค้าทัวร์จีนเนี่ยผม love อยู่แล้ว ไม่พลาดเราจะไม่พลาดนะเราจะเอาทิปจากเขาทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ เฉาชิงเฉาใช่ รู้ใจกันนะ มาลูกค้าทัวร์จีนเนี่ยปีมันเก็บหมด โอเค โอเคโอเค อีกแค่หนึ่งครั้ง quest ไอ้เหม็นมันจะผ่านละ มาเลยไม่พลาดอันนี้เน้นๆ
Pretty much what I asked for.
ในที่สุดไอ้เหม็นมันก็ผ่าน quest สักทีแค่นั้นแหละมาแคชเชียร์เดี๋ยวให้น้องๆมาจัดการให้นะครับผมพอดีว่า ไอ้พวกงานใช้แรงเงี้ยลุงเหม็นไม่ค่อยเท่าไหร่ ชิบหายแล้วเงินไม่พอ ต้องมีเงิน1,500ว่ะคุณผู้ชมต้องมีเงิน1,500ต้องมีเงิน1,500ว่ะคุณผู้ชมเงินไม่พอเงินไม่พอ ใส่หมดใส่หมดโอ้ไอติมเนี่ยไอติมนี่เยอะมากเลยเนี่ยยังใส่ไม่หมดเลยผมถึงต้องซื้อมา2ตู้ไง มาคิดเงินหน่อยมาคิดเงินให้หน่อยล้างรถกันหน่อยดีกว่า ลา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 อารมณ์ดีผ่าน quest แล้วครับผมโอเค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  กว่าจะผ่าน quest ได้แทบจะตายเลยเกมมันเหมาะกับพวก stream อย่างเงี้ยเหมาะผมว่าเพราะว่ามันการจะผ่านแต่ละ quest เนี่ยมันใช้เวลานานมาก ขอบคุณมากเจ๊ เมื่อคุณสู้ชีวิตและชีวิตสู้คุณกลับก็ตามนั้นเลยฮะเปิดหน่อยขอบคุณมากครับ เรียบร้อยครับ สั่งพนักงานก่อนไป น้ำมันอย่ามาอู้กำเมืองเนอะช่วยกันทำงานเนอะหรือว่าผมต้องกู้เงินว่าผมอยากจะรู้ว่าผม up ผมกู้มาเลยผม up เลยผมอยาก up มากตอนเนี้ย อัพเลเวล5มามีอะไรแบบเพิ่มเติมโอ้โหเชี่ยร้านแม่งใหญ่ขึ้นว่ะคุณผู้ชมดูดิร้านแม่งใหญ่เบ้อเลยไม่ใหญ่ขึ้นไปเปล่าโอ้เนี่ยขยายออกมา มันต้องอย่างนั้นแหละโอ้เราต้องมานั่งทำร้านใหม่กันเนี่ยคุณผู้ชม เครื่องไม้เครื่องมือมีอะไรให้เราอัปเดตอัปเกรดอีกนะครับอันนี้เราสามารถอัพได้อีกนะแต่ว่าเราต้องหาเงินให้พอนะครับเนี่ยแหละที่ผมต้องการนะเวิร์กช็อปใหญ่ขึ้นนะครับผมแล้วก็อันนี้ใหญ่ขึ้นอันนี้อัพเลย โกดังสินค้าเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับบางทีเนี่ยเราแม่งซื้อผิดไปซื้ออย่างอื่นเยอะเนี่ยแล้วเราต้องการที่จะอัพเนี่ยมันยากมากเลยนะครับโหเงินไม่พอว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวหามาเรื่อยๆครับเดี๋ยวต้องหาเงินใช้หนี้อีกนะวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับผมในการเล่นครับอ๋อยังไม่จ่ายเงินก็เลยไม่ทำงานให้กูสินะ ไอ้เจนี่มาทำความสะอาดไอ้นี่ไปพัก ขอบคุณมากครับโหแม่งบอกให้กูรับสายอีกแล้วเอาลูกค้าโหรอนานครับลูกค้าทนไม่ไหว รับสายอีกแล้วจะมีภารกิจอะไรใหม่อีกล่ะ
I must admit,
แค่นี้ก็เยอะไปหมดแล้ว
the progress you are making is something to admire.
ฉันต้องยอมรับนะความคืบหน้าของคุณเนี่ยเป็น
There's no shame in calling you more than family, a business partner.
สิ่งที่น่าชื่นชม ไม่มีความละอายที่กำลัง โทรหาคุณมากกว่า
But still,
ครอบครัวอะไรของมึงวะแปะแต่คุณยังเป็นหนี้ฉันอยู่หรือ
you owe me some cash. Relax.
เปล่า
Once you have the money, just call me.
สบายใจได้มีเงินแล้วโทรหาฉันคราว
No rush this time.
นี้ไม่รีบ เมื่อเก็บเงินครบแล้วโทรหาลุงเพื่อล้างแค้นชำระหนี้โอ้โหชิบกูต้องเก็บเงินให้ได้ 5,000 เลยเหรอหุยบ้าบอกูใช้หนี้ไม่หมดแล้วกูเก็บเงินให้มึงอีกเหรอเนี่ยโอ้โห quest แต่ quest เงินน่ะไม่ยากนะครับผม quest เงินไม่ยากนะครับสบายสบายนะไปเรื่อยๆรอบนี้เนี่ยเรามาทำร้านเป็นสีอะไรดีคุณผู้ชมเอาให้สีมันแบบ มันเฟี้ยวไปเลยอะ สีเขียวไหม <laughs> สีเขียวไปเลยร้านมันต้องอย่างนี้แหวะแหวะแหวะโอเคมันต้องอย่างนี้ไอ้เหี้ยแสบตาว่ะ <laughs> ว้า เป็นไงเท่ไหมคุณผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวแล้วถ้าเราทำแบบนี้ล่ะแล้วถ้าเราทำแบบนี้ล่ะอันนี้สีอะไรอะสีน้ำเงินเดี๋ยวลองเอาสีน้ำเงินทาตรงนี้ดิเฮ้ย เพราะว่าสีน้ำเงินมันคล้ายๆสีดำเลยคุณผู้ชมเฮ้ยเวอร์เวอร์เอ็งดูดีไปเปล่า เวอร์เกินไปเปล่านี่เอาสีน้ำเงินลงตรงนี้ครับตรงเสาลงตรงเสาเราสามารถทาสีตรงไหนได้บ้างวะคุณผู้ชมโต๊ะไม่ได้นะแล้วก็ตรงประตูได้ไหมไม่ได้ตรงประตูไม่ได้นี่ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้เฮ้ยที่ผมไม่ได้แบบอยากจะชมปั๊มน้ำมันตัวเองนะแต่ผมว่าแม่งดูดีว่ะ อ๋อตรงนี้ก็ทาได้ด้วยเว้ย เฮ้ย ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่นเฮ้ยมันดูดีนะเนี่ยคุณผู้ชมเน้นเลยเน้นเลยอ่ะพอเรารู้ว่ามันดูดีเราก็เน้นเลยอ่ะนึกออกปะใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับทาสีอยู่ครับ เฮ้ย เฟี้ยวว่ะ เฟี้ยวไหมคุณผู้ชมเอาในมุมคุณผู้ชมเลยถ้าท่านผู้ชมเห็นปั๊มน้ำมันอย่างเงี้ยเท่ไหมคอมเมนต์ตรงๆขอตรงๆเอาแบบไม่โกหกเลยเท่ไหมถ้าอ่านคอมเมนต์แล้วเจอคำว่าไม่เมื่อไหร่นะเจอกัน <laughs> ท่านผู้ชมดูพร้อมกัน โอ้โห โอ้โหโอ้โหอะไรมันจะ perfect ปานนั้นเราสามารถจ้างพนักงานเพิ่มได้ไหมรถตู้ไม่ว่างไม่ว่างก็ซื้อดิ ไม่ว่างก็แค่ซื้อปะ ไม่ว่างก็แค่ซื้อแล้วก็จ้างพนักงานเพิ่มซื้อได้อีกไหมเนี่ย เอาไม่ได้แล้วเงินไม่พอพนักงานเราก็แค่จ้างเพิ่ม69 ปีผิดทางอาญาเล็กน้อยและความผิดทางอาญาเล็กน้อยเขาได้รับโทษอ๋อนี่ไงอ๋อมันจะมีประวัติด้วย นี่ก็จ้างคนนี้ละกันอ๋อนี่ไงแล้วเราก็จ้างเขามาทำงานตอนนี้มีอะไรแล้วเติมน้ำมันทำความสะอาดเครื่องคิดเงินส่วนนี้ก็ไปซ่อมรถ perfect ครับคุณผู้ชมครับลูกน้องเต็มร้านพร้อมกับลูกค้าเพียบ perfect มัน perfect ที่สุดแล้วเดี๋ยวผมมาทำที่เหลือนะเดี๋ยวปิดคลิปก่อนนะครับแบตกล้องจะหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมมาทาสีที่เหลือวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมมากครับผมชื่นชอบลุงเหม็น Station กันไลค์ ที่สำคัญลืมกดกระดิ่ง เจอกัน